อลังการงานใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีออกพรรษาตักบาตรเทโว เริ่มงานวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณวัดไซโยกใหญ่ อำเภอไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี
เดินไปยิ้มไปวัดเหนือวัดใต้มีงานใหญ่โต วัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่ทำบุญกันให้จิตใจสุขโขไม่ว่าชาวบ้านห้างร้านตลาดสนีชนญาติไปตักบาตรเทโว
ร่วมสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวในวันออกพรรษา เลือกซื้อสินค้ามากมายราคาถูก คาราวานสินค้าจากทั่วทุกภูมิภาค มหกรรมต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ เลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคาถูก ลิ้มรสกับอาหารมากมายหลากหลายเมนูท้องถิ่น และสวนสนุกสำหรับคุณหนูๆเต็มบริเวณงาน อย่าพลาด ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เที่ยวงานประเพณีออกพรรษาตักบาตรเทโว ณ บริเวณวัดไซโยกใหญ่ อำเภอไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี กฤษณะมงคลชัยกรุ๊ปจัดใหญ่ต้องไปทุกวันแล้ว